เอาเชิญเลยครับ ผิวอาจจะคล้ำสักนิดครับเพราะใส่ชุดสีน้ำเงินก็อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนสีอื่นก็คล้ำชอบคนคล้ำ เชิญเลยครับศิลปินครับ เชิญเลยครับ สำหรับพี่น้องที่ อยู่ด้านนอกนะครับตอนนี้ ลิเกของเราก็จะเริ่มทำการแสดงกับพี่น้องได้ชมกันแล้ว และก็บางส่วนครับบางคนก็ยังบอกบุญอยู่ด้านล่างไม่เป็นไรครับ รายได้ตรงนี้ทุกบาททุกสตางค์ ก็เป็นของทางวัดครับคืนนี้ เป็นคืนที่สองของงานวัดสำโรงใต้นะครับก็เป็นหน้าที่ ของศรรามน้ำเพชร ได้มีโอกาสมาทำการแสดงกันทุกปีนะครับ ปีนี้เพียงคืนเดียวครับพี่น้อง เชิญเลยครับสำหรับพี่น้องทุกท่านที่มาถึงแล้วนะครับ ใครว่าตามไม่ตามไม่ตามใคร ใจเป็นเราเราเป็นใจที่ไม่เป๋ ใช่เกะกะรับรานพานเสเพ เป็นลิเกใช่เป็นโจร ปล้นเขากิน เฮค่ะสอนรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า ฟังนำเพลงครับจากทีมงานท่ารับร้องคุณสมานนวลจันทร์ ระบบเสียงพิณลากไว้เอ็นซาวครับการศึกษาครับโอ้ ครับพร้อมด้วยการเต้นพลังตาครับพี่น้อง เชิญเลยครับสำหรับพี่น้องที่เดินทางเพิ่งมาถึงนะครับตอนนี้ลิเกของเราเพิ่งจะเริ่มออกแสดงนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเข้าสู่ภายใน
เขามา พี่บุญ คุณน้องพี่ กราบหลวงพี่ ว่าใจต่อให้ก็ยัง ส่งเสริมด้วยช่วยบอกน้องไม่เบา สอนรามน้ำเพชรดำจะทั้งวันเสริมส่งเรื่องใส เรารวมดวงดาวรุ่งลิเกลูกทุ่งสอนรามวงใหญ่ หากเมตตาและเห็นใจศิลปินชายจะรับใช้ คุณ
ขอบคุณครับสำหรับทางด้านเสียงปรบมือนะครับ ที่พี่น้องมอบให้กับศิลปินในทีมงานของศรรามน้ำเพชร ศิลปินไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทนนอกจากการแสดง และยกมือไหว้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ กราบขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดสำโรงใต้คณะกรรมการแม่ครัวนะครับทุกหน่วยทุกงานนะครับ ที่ให้การตอบรับกับทีมงานของเราเป็นอย่างดีนะครับพี่น้อง สำหรับท่านใดครับที่ชอบเล่นไลน์ครับต้องการอยากจะได้ สติกเกอร์นะครับของศรรามน้ำเพชร เดี๋ยวมาด้านหลังเวทีให้เพลงลองไปดูนะครับว่าศรรามของเรา ไม่ว่าจะแสดงเก่งทางด้านลิเกทางกีฬาเดี๋ยวดูแสดงภาพยนตร์กันบ้างครับพี่น้อง และสำหรับค่ำคืนวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับท่านผู้ชมที่เคารพ ทีมงานพิพาทของน้องคุณสมานบุญจันทร์ระบบเสียงเอกลาภไร้อันซาวเพลงมนต์รักนางเอกดวงแก้ว ร่วมกันกับการแสดงกับพี่น้องที่ชม ในท้องเรื่อง สัญญาลักษณ์ของเพลงช้างทองคำเริ่มแล้วครับพี่น้อง ตามรักคืนใจ นี่ครับเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ ตามรักคืนใจครับมอบให้กับพี่น้องทุกท่านในคืนวันนี้ ได้มีความสุขกับทีมงานศรรามน้ำเพชร